สวัสดีครับพี่น้องกับผมพชรพลคนกาฝาก จะนำท่านมาพบกับกาฝากต้นสาครับ ต้นสานะครับนี่ต้นสูงผมเอาใบให้ดูก่อนนะครับใบสานะครับ ใบเป็นลักษณะนี้ครับผม นี่ครับต้นสา นี่ครับ ใบเขาครับใบสานะครับต้นสานะครับเดี๋ยวดูต้นใหญ่นะครับผม แต่มีกาฝากครับกาฝากต้นนี้มีกาฝากครับ กาฝากสานะครับพี่น้องครับ ดูนะครับพี่น้องผมพายดูนะครับนี่ กาฝากสา ต้นสานะครับ ภาษาเหนือเรียกต้นสาที่ทำ กระดาษสานะครับพี่น้องครับแต่มีกาฝากครับพี่น้อง ไปดูเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับอ่านี่เจอแล้วครับพี่น้อง นี่ครับกาฝากครับผม นี่ครับกาฝากสาครับผม กาฝากต้นสานะครับนี่ ฝากต้นสายังมีช่อนะครับ ไปดูนะครับ พาท่านไปดู วันนี้ออกมาข้างนอกวันนี้ออกมาหาหน่อย นะครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับพี่น้องครับกาฝากสาครับ กาฝากต้นสา นี่ใบสาครับผมใบสาที่ทำกระดาษสานะครับผม ต้นสาต้นนี้นะครับมีกาฝาก กาฝากสากับกาฝาก เถาวัลย์ เป็นกาฝากคนละชนิดกันครับ พอดีมีเถาวัลย์ด้วยนะครับพี่น้องครับ นี่ เถาวัลย์ครับกาฝากเถาวัลย์ใบไม่เหมือนกันเลยครับ ใบคนละอย่างครับพี่น้องครับ ใบกาฝากเถาวัลย์กับกาฝากสาคนละอย่างนะครับพี่น้องครับ นี่กาฝากเถาวัลย์ อันนู้นกาฝากสาอยู่บนนะครับ นี่เถาวัลย์ไปแล้วครับไปเถาวัลย์นะครับ ไปดูกาฝากสาอีกทีครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ กาฝากสามีเถาวัลย์ลงมานะครับเถาวัลย์ ตามลงมานะครับตามลงมาครับ จะมีเห็นไหมครับ นี่ก็ฝากเถาวัลย์นะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องก็ฝากเถาวัลย์ท่านได้สนใจทักมานะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ